เป็นรถเข็นแบบ auto fold ที่มีราคาถูกที่สุดแล้วนะครับ เท่าที่เคยเห็นมาไม่ว่าจะในประเทศไทยหรือในโลกนี้นะ ราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ สวัสดีครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เรามาเจาะลึกกันนะครับ ตัว Bernd Lina Pet Auto Fold ตัวนี้มีดีอย่างไร ก่อนอื่นเลยนะครับ ตรงหน้าผมคือรถเข็นสัตว์เลี้ยงที่มีขนาดค่อนข้างที่จะ mini size หน่อยนะครับ เหมาะสำหรับสัตว์เลี้ยงประเภทสุนัขตัวเล็กหรือว่าแมว หนึ่ง ตัว ตัวนี้เนี่ยเป็นรถเข็นแบบ auto fold ที่มีราคาถูกที่สุดแล้วนะครับ เท่าที่เคยเห็นมา ไม่ว่าจะในประเทศไทยหรือในโลกนี้นะ ราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองได้รถเข็นสัตว์เลี้ยง Pet Stroller ที่มีคุณสมบัติแบบ auto fold ตัวนี้ยังไม่เคยมีมาก่อนนะครับ ราคาเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นั่นก็คือ สี่พัน ทอนบาทหนึ่งนั่นแหละครับ ไม่ข้าม สี่พัน ตัวนี้ได้แล้วนะครับ เป็นแบบ auto fold ด้วย เดี๋ยวเรามาดูการวิธีการพับกันก่อนเลยว่า auto fold คืออะไร ก่อนอื่นเลยวิธีการพับนะครับนำหลังคามาทางด้านหลังนะครับปลด safety นะครับ แล้วก็บีบแล้วก็ปล่อยรถลงไปได้เลย ตัวนี้จะเป็นการพับแบบ auto fold ง่ายๆแบบนี้เลย ตัวนี้วิธีการกางง่ายยิ่งกว่านะครับ ก็คือสามารถที่จะดันรถเข็นขึ้นมาได้เลยนะครับ จับด้ามจับแล้วก็พับขึ้นมาได้เลยแบบนี้ เรียบง่ายแบบนี้เลยนะครับผม ตัวนี้คือคุณสมบัติเด่นที่สุดของรถเข็น Lina Pet จาก Bernd ตัวนี้นะครับ นั่นคือการพับแบบ auto fold แล้วก็กางแบบง่ายมากๆเลย ในส่วนของการใช้งานนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีด้ามจับที่หุ้มหนังมาเพิ่มความหรูหรา ในเรื่องของการตกแต่งตัวนี้จะเป็นผ้ามาพร้อมกับตัวชีทด้านล่างนะครับที่มีความพรีเมียมจะเป็นสีเดียวกับตัวรถทางด้านหนึ่งและอีกด้านหนึ่งจะเป็นกำมะหยี่ ตัวนี้จะเพิ่มความสบายให้กับสัตว์เลี้ยงที่อยู่ด้านในตะกร้านะครับ ตัวนี้จะมีหูล็อกให้สูงสุดอีก สองตำแหน่ง ตัวผ้าด้านหน้านะครับมี window สามารถที่จะเปิดได้ มาพร้อมกับหมุดตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเปิดออกมาแล้วห้อยเกะกะไม่สวยงาม ด้านหน้าสามารถที่จะพับม้วน แล้วก็นำมาเกี่ยวกับตัวหูตัวนี้ได้ทำเป็นโบเล็ก ๆ ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เพิ่มความสวยงามน่ารักไปอีกแบบหนึ่งตัวทางด้านหลังมาพร้อมกับกระเป๋าเล็กๆนะครับ ซึ่งไม่ธรรมดานะ ตัวนี้ลองจับดูแล้วเป็นแม่เหล็กด้วย ไม่ใช่เป็นแบบเวลโครตีนตุ๊กแกสามารถที่จะใส่มือถือ หรือว่าเดินในหมู่บ้านนะครับ ไม่ต้องเอากระเป๋าตังไปเอามือถือไปอันนึงนะครับ อาจจะมีกุญแจหรือเศษตังก็ใส่ไว้ตรงนี้ได้ ด้านล่างจะมาพร้อมกับตะกร้าที่มีขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่ สามารถที่จะใส่อุปกรณ์ของน้องนะครับ เวลาที่พาออกไปเดินเล่นกันนะครับ จะมีอาหารหรือว่ามีขนม ตัวนี้ในเซตนะครับจะมาพร้อมกับ Safety Strap ตัวนี้ใส่กับข้อมือพร้อมที่วางแก้ว และก็มีกันฝนซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์เรา เพราะว่ากันฝนของแบรนด์เราเนี่ยก็จะมีลักษณะของหูแมวให้ด้วย ในเรื่องของสีนะครับตัว Lina Pet มีให้เลือกมากถึง สี่ สี ตัวที่ผมนำมารีวิวตัวนี้จะชื่อ Manatee Grey คล้ายๆกับสีเทา Manatee จะเป็นสัตว์ตระกูลพยูนซึ่งจะมีสีเทาแบบนี้เลย จะมีสี Baby Pink ตัวนี้จะเป็น Limited Edition ตัวรถเนี่ยจะเป็นสีชมพู และตัวตะกร้าก็ยังเป็นสีชมพูด้วยนะสำหรับใครที่เป็นสายสีชมพูเนี่ยตัวนี้คือ Limited เลย และนอกจากนี้ก็ยังมีสีดำแล้วก็ยังมีสีเบจด้วย ตัวนี้พร้อม ที่จะให้ครอบครองได้นะครับช่วงเดือนสิงหาคม ลูกค้าหลายคนนะครับอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะราคานี้นะครับผลิตมาได้ยังไงขายได้ยังไงนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเทคโนโลยีการผลิตรถเข็น Lina Pet ตัวนี้ main หลักเนี่ยทำจาก steel นะครับก็คือทำจากเหล็กนั่นเอง การที่เราเลือกใช้ steel หรือว่าเหล็กกล้าเนี่ยมาใช้ทำเป็นโครงรถเข็น ตัวนี้นอกจากจะให้ความเหนียวให้ความแข็งแรงยังให้ราคาต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่าการเลือกนำอลูมิเนียมมาใช้ในรถเข็นหลายๆรุ่นของเรา เพราะฉะนั้นตัวนี้ผลิตจากเหล็กเราเลยสามารถที่จะควบคุมต้นทุนให้มันสามารถแข่งขันได้ แล้วก็มีราคาที่ทุกคนเห็นแล้วเนี่ยเปิดมาต้องร้องว้าวแน่ๆเลย ในส่วนของการดูแลความสะอาดตัวนี้จำเป็นต้องถอดซักนะ ถ้าเกิดจำเป็นต้องซักเราถอดหลังคาออกนะครับแล้วตัวนี้มันจะเป็นตีนตุ๊กแกโดยรอบเราก็ดึงตีนตุ๊กแกออกแล้วก็ปลดกระดุมตัวนี้ออกก็หลุดออกหมดแล้วตัวนี้ง่ายๆเลยนะครับข้อบ่งใช้ตัวนี้พยายามอย่าซักทั้งคันนะครับเพราะว่าตัววัสดุที่เอาไปใช้ผลิตรถเข็น Lina Pet ตัวนี้เป็น steel อาจจะมีปัญหาเรื่องสนิมในระยะยาวได้ เพราะฉะนั้นวิธีการซักที่ดีควรที่จะถอดออกมาจากโครงในเรื่องของการรับประกันนะครับตัวนี้มี premium warranty รับประกันให้นานถึง หนึ่ง ปี เรารับประกันครอบคลุมทุกชิ้นส่วน ยกเว้นชิ้นส่วนที่ทำจากผ้าแล้วก็หนัง เช่น ด้ามจับแตกลอกขาดโดนน้องกัดนะครับตัวนี้ไม่รับประกันซิปแตกอะไรพวกนี้ไม่รับประกัน แต่ถ้าเป็นโครงสร้างระบบการพับมีปัญหา ระบบห้ามล้อมีปัญหารวมถึงล้อและยางตัวนี้ warranty ครอบคลุม หนึ่ง ปี ขอบคุณที่ติดตามรับชม Bernd นะครับและนี่คือ Bernd Lina Pet รถเข็นที่จะเข้าไปอยู่ในใจของพี่น้องชาวไทยทุกคนครับขอบคุณครับ